วันนี้ป้าจะแกงเขียวหวานปลาดุก ใบยี่หร่า ที่ใบยี่หร่าป้านะป้าหั่นซอยเพราะใบเขาใหญ่ ใบใหญ่แล้วต้องหั่นซอยหน่อย แล้วก็มะเขือพวง ปลาดุกป้า สองตัว แล้วก็มีมะเขือพวงมีกระชาย กระชายแล้วก็พริกแกงเขียวหวาน มากน้อยแล้วแต่เรานะ พริกอ่อน ใบมะกรูดเครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะ เดี๋ยวดูป้าทำจ้า ผัดพริกจ้า น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา กะทิปลาห้าร้อยกรัมนะ หางสองร้อยห้าสิบกรัม ใส่ปลาจ้ะ ใส่ปลาไปผัดกับ พริกแกง เหมือนเป็นการรวนปลา กับน้ำพริก เติมหางกะทิ เติมกะทิจ้ะ พูดผิดซะด้วย เติมกะทิจ้ะ เติมแล้วห้ามคนนะ เพราะว่าปลายังไม่สุก คนไม่ได้เลย รอเดือดก่อนจ้ะ รอเดือดก่อน เกลือจ้ะ เกลือนะ ช้อนชา เดี๋ยวรอเดือดแล้วค่อยปรุงอย่างอื่นต่อ กระชายจ้า กระชาย มะเขือพวงจ้า เดี๋ยวป้าจะเละซะก่อน ป้าจะขอปรุงรสเด้อ ยังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลย ใส่แต่น้ำปลากับเกลือไป ซอสปรุงรสจ้ะ ซอสปรุงรส น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลช้อนหนึ่งนะ แกงป้าหม้อนะป้าจะใส่น้ำตาลช้อน ช้อนเรียบนะ ช้อนไม่พูนนะ ช้อนโต๊ะปาดเรียบนะจ๊ะ รสดีจ้ะ รสดีจ้ะ หนึ่งช้อนน่ะ ช้อนชาเล็กจ้ะ มีคนว่าป้ายไหมเนี่ย แกงเขียวหวานทำไมขาวจัง ขาวแล้วเนาะ พริกแกงเขียวๆเนาะ สีในกล้องก็จะขาวอย่างนี้แหละ คนว่าป้านะ แกงเขียวหวานทำไมขาวจัง พระเจ้าก็ลองทำดูสิว่าสีมันจะเป็นแบบไหน พริกจ้ะ พริก นี่ไปกี้ป้าใส่ใบยี่หร่าไปแล้วนะ หอมมากเลยพอใส่เสร็จหอม หอมมากเลยอะ หอมใบยี่หร่ามากเลย ใบยี่หร่านี่เพิ่มความเผ็ดร้อนนะ และจะทำให้น้ำแกงอร่อยขึ้น จะกลมกล่อมขึ้น ใบมะกรูดจ้ะ ใบมะกรูดป้าใส่หลายใบ เพราะว่าเล็ก ใบเล็ก เก็บที่ต้น ใบเขาไม่ใหญ่ใบเล็ก เดี๋ยวป้าขอชิมก่อนนะ ยังไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยวชิมก่อนจ้ะ ชิมก่อนเด้อ ดีค่ะ เติมน้ำปลานิด จะเติมเพราะอะไรป่ะเดี๋ยวกินกับขนมจีนแล้วจืด กินกับขนมจีน กินกับขนมจีนให้รสจัดหน่อย เสร็จแล้วจ้า แกงเขียวหวานปลาดุกใบยี่หร่าป้า ถ้าถูกใจหรือชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ จบคลิปแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า